นี่คือเรื่องราวของอิสอัคบุตรชายของอับราฮัม อับราฮัม ได้เป็นบิดาของอิสอัค อิสอัคอายุได้40 ปีเมื่อเขาแต่งงานกับเรเบคา บุตรสาวของเบทูเอลชาวอารัม จากถิ่นปัดดานอารัมและเป็นน้องสาวของลาบันชาวอารัม อิสอัคอธิษฐานต่อองค์พระผู้เป็นเจ้าเพื่อภรรยาเพราะนางเป็นหมัน และองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงตอบคำอธิษฐานของเขา นางเรเบคาผู้เป็นภรรยาก็ได้ตั้งครรภ์ ทารกในท้องเบียดดันกันจนนางร้องว่า ทำไมฉันจึงต้องเจอเรื่องนี้ ดังนั้น นางจึงไปทูลถามองค์พระผู้เป็นเจ้า องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสกับนางว่า สองชนชาติอยู่ในครรภ์ของเจ้า สองชนชาติที่เกิดจากตัวเจ้าจะแยกออกจากกัน ชนชาติหนึ่งจะแข็งแกร่งกว่าอีกชนชาติหนึ่ง และพี่จะรับใช้น้อง เมื่อถึงกำหนดคลอด ปรากฏว่ามีลูกแฝดชายอยู่ในครรภ์ของนาง คนแรกที่เกิดมาตัวแดงมีขนทั่วตัวเหมือนเสื้อขนสัตว์ ดังนั้นพวกเขาจึงตั้งชื่อให้ว่าเอสาว หลังจากนั้นน้องชายของเขาก็คลอดออกมา มือของเขาจับส้นเท้าของเอสาวไว้ ดังนั้นเขาจึงได้ชื่อว่ายาโคบ อิสอัคอายุ60 ปี เมื่อเรเบคาให้กำเนิดบุตรชายทั้งสอง เด็กชายทั้งสองคนเติบโตขึ้น เอสาวเป็นนายพรานผู้ช่ำชองเป็นคนที่ชอบใช้ชีวิตในทุ่งกว้าง ส่วนยาโคบเป็นคนชอบอยู่กับบ้านอยู่ตามเต็นท์ต่างๆอิสอัคชอบกินเนื้อสัตว์ที่ล่ามาได้ เขาจึงรักเอสาว แต่เรเบคารักยาโคบ ครั้งหนึ่ง ขณะที่ยาโคบกำลังทำอาหาร เอสาวกลับมาจากทุ่งกว้างและกำลังหิวจัด เขากล่าวกับยาโคบว่า เร็วเข้า ให้ฉันกินอะไรแดงๆที่ต้มอยู่นั่นสักหน่อย ฉันหิวจะตายอยู่แล้ว เขาจึงมีอีกชื่อหนึ่งว่าเอโดม ยาโคบตอบว่า ขายสิทธิ์บุตรหัวปีของพี่ให้ฉันก่อน เอสาวตอบว่า ดูสิ ฉันกำลังจะตายอยู่แล้ว สิทธิ์บุตรหัวปีจะมีประโยชน์อะไรต่อฉัน แต่ยาโคบกล่าวว่า สาบานกับฉันก่อน ดังนั้นเอสาวจึงสาบานกับเขา ขายสิทธิ์บุตรหัวปีให้แก่ยาโคบ แล้วยาโคบจึงแบ่งขนมปังและถั่วแดงต้มให้เอสาว เขาก็กินดื่มแล้วก็ลุกจากไป เห็นได้ว่าเอสาวได้ดูถูกสิทธิ์บุตรหัวปีของตน ต่อมาเกิดการกันดารอาหารในดินแดนนั้นอีกครั้งหนึ่ง นอกเหนือจากการกันดารอาหารที่เคยเกิดขึ้นในสมัยอับราฮัม อิสอัคจึงไปหากษัตริย์อาบีเมเลกชาวฟิลิสเตียที่เมืองเกรา องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงปรากฏแก่อิสอัคและตรัสว่า อย่าลงไปอียิปต์ จงอยู่ในแผ่นดินนี้อย่างที่เราบอกเจ้า จงอาศัยในแผ่นดินนี้สักระยะหนึ่ง เพื่อเราจะอยู่ช่วยเจ้าและอวยพรเจ้า เพราะเราจะยกดินแดนทั้งหมดนี้ให้แก่เจ้ากับลูกหลานของเจ้า และจะทำให้คำปฏิญาณที่เราได้สาบานไว้กับอับราฮัมบิดาของเจ้าสำเร็จ เราจะทำให้ลูกหลานของเจ้า มีจำนวนมากมายเหมือนดวงดาวในท้องฟ้า และจะยกดินแดนทั้งหมดนี้ให้แก่พวกเขา และประชาชาติทั่วโลกจะได้รับพรผ่านทางวงวานของเจ้า ทั้งนี้เพราะอับราฮัมได้เชื่อฟังเราและรักษาข้อกำหนด คำบัญชา กฎหมาย และบทบัญญัติของเรา ฉะนั้นอิสอัคยังคงอยู่ที่เมืองเกรา เมื่อผู้คนที่นั่นถามเรื่องภรรยาของเขา เขาก็ตอบว่า นางเป็นน้องสาวของข้าพเจ้า เพราะเขาไม่กล้าบอกว่า นางเป็นภรรยาของข้าพเจ้า เขาคิดว่า ผู้ชายถิ่นนี้อาจจะฆ่าฉันเพราะเรเบคาเป็นเหตุ เนื่องจากนางเป็นคนสวย เมื่ออิสอัคอยู่ที่นั่นเป็นเวลานานแล้ว กษัตริย์อาบีเมเลกของชาวฟิลิสเตีย มองลงมาจากหน้าต่าง และเห็นอิสอัคคลอเคลียอยู่กับเรเบคาภรรยาของเขา อาบีเมเลกจึงบัญชาให้นำตัวอิสอัคมา และกล่าวว่า แท้จริงนางเป็นภรรยาของท่าน ทำไมท่านจึงบอกว่านางเป็นน้องสาว อิสอัคตอบว่า เพราะข้าพเจ้าคิดว่าตนเองอาจจะต้องตายเพราะนาง อาบีเมเลกจึงกล่าวว่า ทำไมท่านทำกับเราอย่างนี้ ถ้าหากว่ามีชายใดไปนอนกับภรรยาของท่าน ท่านก็จะนำความผิดมาตกอยู่กับพวกเรา ดังนั้นอาบีเมเลกจึงออกคำสั่งถึงคนทั้งปวงว่า ผู้ใดก็ตามที่ล่วงเกินชายคนนี้หรือภรรยาของเขา จะถูกประหารชีวิตอย่างแน่นอน อิสอัคปลูกพืชผลในดินแดนนั้น และในปีเดียวกันก็เก็บเกี่ยวได้100 เท่า เพราะองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงอวยพรเขา เขาก็มั่งมีขึ้น ความมั่งคั่งของเขาก็เพิ่มพูนขึ้นทุกที จนเขากลายเป็นคนใหญ่คนโต เขามีฝูงแพะแกะ วัว และคนรับใช้มากมาย จนชาวฟิลิสเตียอิจฉา ดังนั้นพวกฟิลิสเตียจึงเอาดินถมบ่อน้ำทั้งหมดที่คนรับใช้ของอับราฮัมบิดาของเขาได้ขุดไว้ตั้งแต่สมัยที่อับราฮัมยังมีชีวิตอยู่ แล้วอบีเมเลกกล่าวกับอิสอัคว่า ย้ายไปอยู่ที่อื่นเถิด ตอนนี้ท่านมีกำลังมากกว่าพวกเราแล้ว อิสอัคจึงย้ายไปจากที่นั่น และตั้งถิ่นฐานในหุบเขาเกรา อิสอัคขุดบ่อน้ำต่างๆที่ขุดในสมัยอับราฮัมบิดาของเขาขึ้นมาใหม่ พวกฟิลิสเตียได้ถมบ่อน้ำเหล่านี้หลังจากที่อับราฮัมตายไป แล้วอิสอัคก็ตั้งชื่อให้บ่อน้ำตามชื่อเดิมที่บิดาเคยตั้งไว้ คนรับใช้ของอิสอัคขุดพบบ่อน้ำจืดแห่งหนึ่งในหุบเขานั้น แต่คนเลี้ยงสัตว์เมืองเกราทะเลาะกับคนเลี้ยงสัตว์ของอิสอัคและกล่าวว่า น้ำนี้เป็นของเรา อิสอัคจึงตั้งชื่อบ่อน้ำนั้นว่าเอเสก เพราะพวกเขาโต้เถียงกัน คนของอิสอัคจึงขุดบ่อน้ำขึ้นอีกบ่อหนึ่ง แต่มีการทะเลาะกันเรื่องบ่อน้ำนั้นด้วย ดังนั้นเขาจึงตั้งชื่อว่าสิทนา เขาย้ายไปจากที่นั่น แล้วขุดบ่อน้ำอีกบ่อหนึ่ง คราวนี้ไม่มีใครมาทะเลาะเรื่องบ่อน้ำนั้น เขาจึงตั้งชื่อว่าเรโหโบธ เขากล่าวว่า บัดนี้องค์พระผู้เป็นเจ้าได้ประทานที่ให้เรา และเราจะเจริญรุ่งเรืองขึ้นในดินแดนนี้ จากที่นั่น เขาขึ้นไปยังเบเออร์เชบา องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงปรากฏแก่เขาในคืนนั้นและตรัสว่า เราคือพระเจ้าของอับราฮัมบิดาของเจ้า อย่ากลัวเลย เพราะเราอยู่กับเจ้า เราจะอวยพรเจ้า และจะให้ลูกหลานของเจ้าทวีจำนวนขึ้น เพราะเห็นแก่อับราฮัมผู้รับใช้ของเรา อิสอัคจึงสร้างแท่นบูชาขึ้นที่นั่น และนมัสการออกพระนามของพระยาเวห์ เขาตั้งเต็นท์ที่นั่น และคนรับใช้ของเขาก็ขุดบ่อน้ำบ่อหนึ่งขึ้นที่นั่นด้วย ในระหว่างนั้น กษัตริย์อบีเมเลกกับอาหุซัตที่ปรึกษาส่วนพระองค์ และแม่ทัพฟีโค เดินทางจากเมืองเกรามาพบอิสอัค อิสอัคถามพวกเขาว่า พวกท่านมาหาข้าพเจ้าทำไม ในเมื่อพวกท่านเห็นว่าข้าพเจ้าเป็นศัตรู และขับไล่ข้าพเจ้าออกมา พวกเขาตอบว่า พวกเราเห็นชัดว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าสถิตอยู่กับท่าน ดังนั้นพวกเราจึงพูดว่า ควรจะทำสัตย์สาบานตกลงกันระหว่างเรา คือระหว่างพวกเรากับท่าน ให้พวกเราทำสนธิสัญญากับท่าน ว่าท่านจะไม่ทำอันตรายพวกเรา เหมือนที่พวกเราไม่ได้ทำร้ายท่าน แต่ได้ปฏิบัติต่อท่านอย่างดีเสมอมา และส่งท่านจากมาอย่างสันติ และบัดนี้ท่านได้รับพรจากองค์พระผู้เป็นเจ้า อิสอัคจึงจัดงานเลี้ยงให้พวกเขา คนเหล่านั้นก็ได้กินดื่ม เช้าตรู่วันรุ่งขึ้น ต่างฝ่ายก็ให้สัตย์สาบานต่อกัน จากนั้นอิสอัคก็ส่งพวกเขาให้เดินทางต่อไป และพวกเขาก็จากไปอย่างสันติ ในวันนั้นเอง คนรับใช้ของอิสอัคมาบอกเรื่องบ่อน้ำที่ขุดว่า เราพบน้ำแล้ว เขาจึงตั้งชื่อบ่อนั้นว่า ชิบา และเมืองนั้น จึงได้ชื่อว่าเบเออร์เชบามาจนถึงทุกวันนี้ เมื่อเอซาวอายุได้40 ปี เขาแต่งงานกับยูดิธบุตรสาวของเบเอรีชาวฮิตไท และกับบาเสมัตบุตรสาวของเอโลนชาวฮิตไท พวกเขาทำให้อิสอัคกับเรเบคาขมขื่นใจ เมื่ออิสอัคชราแล้ว ดวงตาของเขาเสื่อมลงจนมองไม่เห็น เขาเรียกหาเอซาวบุตรชายคนโตว่า ลูกเอ๋ย เอซาวตอบว่า ลูกอยู่ที่นี่ อิสอัคกล่าวว่า ตอนนี้พ่อก็แก่แล้ว จะตายวันตายพรุ่งก็ไม่รู้ บัดนี้เจ้าจงเอาอาวุธของเจ้า คือกระบอกใส่ลูกธนูและคันธนูออกไปยังทุ่งกว้าง ล่าสัตว์ป่ามาให้พ่อ แล้วทำอาหารรสดีแบบที่พ่อโปรดปราน และนำมาให้พ่อกิน พ่อจะได้ให้พรของพ่อแก่เจ้าก่อนพ่อตาย ขณะที่อิสอัคพูดกับเอซาวบุตรของเขาอยู่นั้น นางเรเบคาก็ได้ยิน เมื่อเอซาวออกไปยังทุ่งกว้างเพื่อล่าสัตว์และนำกลับมา เรเบคาก็พูดกับยาโคบบุตรชายของนางว่า ดูเถิด แม่ได้ยินพ่อของเจ้าพูดกับเอซาวพี่ชายของเจ้าว่า จงเอาเนื้อที่ล่ามาทำอาหารรสดีให้กิน พ่อจะได้ให้พรของพ่อแก่เจ้า ต่อหน้าองค์พระผู้เป็นเจ้าก่อนพ่อตาย ลูกเอ๋ย ฟังให้ดี และจงทำตามที่แม่สั่ง ไปที่ฝูงสัตว์ คัดลูกแพะอย่างดี2 ตัวมาให้แม่ แม่จะได้ทำอาหารรสดีให้พ่อของเจ้าอย่างที่พ่อเจ้าโปรดปราน แล้วเจ้า จงนำไปให้พ่อของเจ้ากินเพื่อเขาจะได้ให้พรของเขาแก่เจ้าก่อนที่เขาจะตาย ยาโคบพูดกับนางเรเบคามารดาของเขาว่าแต่เอซาวพี่ชายของลูกนั้นขนดก ส่วนลูกเป็นคนผิวเกลี้ยง ถ้าเกิดพ่อจับต้องตัวลูกเล่า พ่อก็จะรู้ว่าลูกหลอกลวงท่าน และลูกจะถูกสาปแช่งแทนที่จะได้รับพร มารดาของเขากล่าวว่า ลูกเอ๋ย ขอให้คำสาปแช่งนั้นตกอยู่กับแม่เถิด จงทำตามที่แม่บอก ไปเอาลูกแพะมาให้แม่ ยาโคบ จึงออกไปนำลูกแพะมาให้มารดาของเขา และนางก็ทำอาหารรสดีอย่างที่บิดาของเขาโปรดปราน แล้วเรเบคา หยิบเสื้อผ้าที่ดีที่สุดของเอซาวบุตรชายคนโตของนางซึ่งมีอยู่ในบ้าน มาสวมให้ยาโคบบุตรคนเล็กของนาง จากนั้น นางยังได้เอาหนังแพะหุ้มแขนและคอที่เกลี้ยงเกลาของเขา แล้วนางก็ยื่นอาหารรสดีนั้นและขนมปังที่นางทำให้ยาโคบบุตรของนาง เขาเข้าไปหาบิดาของเขาและพูดว่าพ่อขอรับ อิสอัคพูดว่า มีอะไรหรือลูก เจ้าคือใคร ยาโคบกล่าวกับบิดาว่า ลูกคือเอซาวลูกหัวปีของพ่อ ลูกได้ทำตามที่พ่อสั่งแล้ว โปรดลุกขึ้นมารับประทานเนื้อที่ลูกหามา เพื่อพ่อจะได้ให้พรของพ่อแก่ลูก อิสอัคถามบุตรชายของเขาว่า ทำไมหาได้เร็วนักล่ะลูก ยาโคบตอบว่า ก็เพราะพระยาเวห์พระเจ้าของพ่อประทานความสำเร็จแก่ลูก แล้วอิสอัคจึงพูดกับยาโคบว่า ลูกเอ๋ยเข้ามาใกล้ๆให้พ่อคลำตัวลูกดู จะได้รู้ว่าเจ้าเป็นเอซาวลูกของพ่อจริงหรือไม่ ยาโคบเข้าไปใกล้อิสอัคบิดาของเขา อิสอัคจับต้องตัวเขาแล้วคิดว่า เสียงเป็นเสียงของยาโคบ แต่มือเป็นมือของเอซาว อิสอัคก็จำเขาไม่ได้เพราะมือของเขามีขนดกเหมือนมือของเอซาวพี่ชายของเขา ดังนั้นอิสอัคจึงเตรียมอวยพรเขา อิสอัคถามว่า เจ้าคือเอซาวลูกชายของพ่อจริงๆหรือ ยาโคบตอบว่าใช่ขอรับ แล้วอิสอัคกล่าวว่า ลูกเอ๋ย เอาเนื้อมาให้พ่อกิน เพื่อพ่อจะได้ให้พรของพ่อแก่เจ้า ยาโคบยกอาหารมาให้ อิสอัคก็รับประทาน ยาโคบนำเหล้าองุ่นใหม่มาให้และอิสอัคก็ดื่ม จากนั้นอิสอัคบิดาของเขาก็พูดกับเขาว่า ลูกเอ๋ย มานี่สิ มาจูบคำนับพ่อ ดังนั้นยาโคบจึงเข้าไปจูบบิดา เมื่ออิสอัคได้กลิ่นเสื้อผ้าที่เขาใส่อยู่ ก็อวยพรเขาและกล่าวว่า ใช่แล้วกลิ่นลูกชายของเรา เหมือนกลิ่นท้องทุ่งที่องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงอวยพร ขอพระเจ้าประทานน้ำค้างจากฟ้าสวรรค์ และประทานฝนบนแผ่นดินแก่เจ้า คือให้อุดมด้วยข้าวและเหล้าองุ่นใหม่ ขอให้ชาติทั้งหลายรับใช้เจ้า และชนชาติต่างๆน้อมคำนับเจ้า จงเป็นนายเหนือพี่น้องของเจ้า ขอให้บรรดาบุตรชายของบรรดาเจ้าน้อมคำนับเจ้า ขอให้ทุกคนที่แช่งเจ้าถูกสาปแช่ง และให้ทุกคนที่ให้พรเจ้าได้รับพร หลังจากที่อิสอัคอวยพรยาโคบจบแล้ว และยาโคบเพิ่งจะลาบิดาของเขาออกไป เอซาวพี่ชายของเขาก็กลับมาจากการล่าสัตว์ เขาก็ทำอาหารรสดี และนำมาให้บิดาของเขาด้วย แล้วเอซาวกล่าวกับบิดาว่า เชิญพ่อลุกขึ้นนั่งรับประทานเนื้อที่ลูกล่ามา เพื่อพ่อจะได้ให้พรของพ่อแก่ลูก อิสอัคบิดาของเขาถามว่า เจ้าเป็นใคร เขาตอบว่า ลูกชายของพ่อ เอซาวลูกหัวปีของพ่อ อิสอัคก็โกรธจนตัวสั่นและกล่าวว่า แล้วใครกันเล่า ที่ได้ล่าเนื้อและนำมาให้พ่อ พ่อเพิ่งกินไปก่อนที่เจ้าจะมา และพ่อได้อวยพรเขา และเขาจะได้รับพรแน่ เมื่อเอซาวได้ยินบิดาพูดเช่นนั้น ก็ร้องไห้เสียงดังด้วยความขมขื่น และพูดกับบิดาว่า อวยพรลูก อวยพรลูกด้วยเถิดพ่อ แต่อิสอัคกล่าวว่า น้องชายของเจ้ามาหลอกเอาพรของเจ้าไปแล้ว เอซาวพูดว่า ที่เขามีชื่อว่ายาโคบก็ถูกแล้วไม่ใช่หรือ เขาได้หลอกลูกมา2 ครั้งแล้ว เขาได้เอาสิทธิบุตรหัวปีของลูกไป และคราวนี้ยังได้เอาพรของลูกไปอีก แล้วเขาถามว่า พ่อไม่มีพรเหลือให้ลูกบ้างเลยหรือ อิสอัคตอบเอสาวว่า พ่อได้ตั้งให้เขาเป็นนายเหนือเจ้า และให้ญาติพี่น้องของเขาทั้งหมดเป็นคนรับใช้เขา พ่อขอให้พระเจ้าค้ำจุนเขาด้วยข้าวและเหล้าองุ่นใหม่ แล้วพ่อจะทำอะไรเพื่อเจ้าได้อีกเล่า ลูกของพ่อเอ๋ย เอซาวกล่าวกับบิดาอีกว่า พ่อมีเพียงพรเดียวเท่านั้นหรือ พ่อของลูก โปรดอวยพรลูกด้วยเถิด พ่อของลูก แล้วเอซาวก็ร้องไห้เสียงดัง อิสอัคบิดาของเขาตอบว่า ที่อาศัยของเจ้าจะห่างไกล จากฝนบนแผ่นดิน จากน้ำค้างแห่งฟ้าสวรรค์เบื้องบน เจ้าจะมีชีวิตอยู่ด้วยดาบ และเจ้าจะรับใช้น้องของเจ้า แต่เมื่อเจ้าทนไม่ได้ เจ้าจะสลัดแอกของเขาพ้นจากคอของเจ้า เอซาวเก็บความแค้นที่มีต่อยาโคบไว้ เพราะพรที่บิดาได้ให้ยาโคบ เขาบอกกับตนเองว่า วันไว้ทุกข์ให้พ่อก็ใกล้เข้ามาแล้ว ตอนนั้นเราจะฆ่ายาโคบน้องชายของเรา เมื่อมีคนมาบอกเรเบคาว่าเอซาวบุตรชายคนโตของนางพูดว่าอย่างไร นางจึงเรียกยาโคบบุตรชายคนเล็กมา และกล่าวกับเขาว่า เอซาวพี่ชายของเจ้า กำลังวางแผนจะฆ่าเจ้าเป็นการล้างแค้น ลูกเอ๋ย บัดนี้จงทำตามที่แม่สั่ง จงรีบหนีไปหาลาบัน พี่ชายของแม่ที่เมืองฮาราน ไปพักกับเขาสักระยะหนึ่ง จนกว่าความโกรธเกรี้ยวของพี่เจ้าจะคลายลง เมื่อพี่ชายของเจ้าหายโกรธ และลืมสิ่งที่เจ้าทำไว้กับเขา แม่ก็จะส่งคนไปตามลูกกลับมาจากที่นั่น แม่ไม่อยากเสียลูกทั้งสองคนไปในวันเดียว แล้วเรเบคาพูดกับอิสอัคว่า ฉันจะทนอยู่ต่อไปไม่ไหวแล้ว เพราะผู้หญิงชาวฮิตไทเหล่านี้ ถ้ายาโคบหาภรรยาจากหญิงในดินแดนนี้ จากหญิงชาวฮิตไทอย่างนี้ ชีวิตของฉันก็ไม่มีค่าที่จะอยู่ต่อไป ดังนั้นอิสอัคจึงเรียกยาโคบมาและอวยพรเขา และสั่งว่า อย่าแต่งงานกับหญิงชาวคานาอัน จงรีบไปที่ปัดดานอารัม ไปยังบ้านของเบตูเอลผู้เป็นบิดาของแม่เจ้า แล้วหาภรรยาให้ตัวเจ้าเองจากที่นั่น จากบรรดาลูกสาวของลาบันพี่ชายของแม่เจ้า ขอพระเจ้าผู้ทรงฤทธิ์อวยพรเจ้า และให้เจ้ามีลูกหลานมากมายทวีขึ้น จนเป็นประชาคมของชนชาติทั้งหลาย ขอพระองค์ประทานพรที่ประทานแก่อับราฮัมให้กับเจ้าและลูกหลานของเจ้า เพื่อเจ้าจะได้กรรมสิทธิ์ในดินแดนที่บัดนี้เจ้าอาศัยอยู่อย่างคนต่างด้าว ดินแดนที่พระเจ้าได้ประทานแก่อับราฮัม แล้วอิสอัคก็ส่งยาโคบให้ออกเดินทางไป และเขาก็ไปยังปัดดานอารัม ไปหาลาบันบุตรชายของเบตูเอลชาวอารัม ลาบันเป็นพี่ชายของเรเบคาผู้เป็นมารดาของยาโคบและเอสาว ฝ่ายเอสาวรู้ว่าอิสอัคได้อวยพรยาโคบ และส่งเขาไปที่ปัดดานอารัมให้ไปหาภรรยาจากที่นั่น และเมื่ออวยพรยาโคบแล้ว ก็ได้สั่งเขาว่า อย่าแต่งงานกับหญิงชาวคานาอัน ทั้งได้ยินว่ายาโคบก็เชื่อฟังพ่อแม่ และออกเดินทางไปปัดดานอารัม เอสาวก็ตระหนักว่าอิสอัคผู้เป็นบิดาของเขา ไม่ชอบหญิงชาวคานาอันมากเพียงใด เอสาวจึงไปหาอิชมาเอล แล้วแต่งงานกับนางมหาลัตน้องสาวของเนบาโยตบุตรสาวของอิชมาเอล บุตรชายของอับราฮัม นอกเหนือจากภรรยาที่มีอยู่แล้ว